เบรนบาลานซิ่งสวัสดีครับ กลับมาพบกับการทำแบบฝึกหัดเล่มที่2นะครับ ด้วยกับนิ้วมือนะครับ วันนี้ ก็จะพาไปทำในหน้าที่ 25 กับหน้าที่ 26 นะครับ ในเรื่องของการใช้ สูตรฐาน 5 ด้วยกับนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ในหน้าที่ 24 เราก็ทำบวก 3 ไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาบวก 4 กัน ในหน้าที่ 25 แล้วก็หน้าที่ 26 นะครับ บวก 4 นะครับ 4 คู่กับ 1 ก็ต้องบวก5ลบ1นะครับ บวก 4 ไม่ได้บวก5ลบ1นะครับ บวก 4 ไม่ได้บวก5ลบ1นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับ ข้อแรกครับ โจทย์บอกว่าบวก1บวก4ไม่ได้นะครับ4คู่กับ1ก็ให้บวก5ลบ1แล้วก็บวกอีก1ก็จะได้เป็น6ครั้งที่2นะครับบวก1บวกอีก4ไม่ได้4คู่กับ1ก็บวก5ลบ1บวกอีก1เซต6ครั้งที่3บวก1บวก4ไม่ได้ก็บวก5ลบ1แล้วก็บวกอีก1เซต6นะครับ ข้อที่2นะครับ โจทย์บอกว่าบวก1บวกอีก4ไม่ได้4คู่กับ1ก็บวก5ลบ1บวกอีก2เซต7ครั้งที่2บวก1บวกอีก4ไม่ได้ก็บวก5ลบ1นะครับบวกอีก2เซต7ครั้งที่3บวก1บวกอีก4ไม่ได้4คู่1ก็บวก5ลบ1บวกอีก2เซต7ต่อไปนะครับในข้อที่3โจทย์บอกว่าบวก1บวกอีก4ไม่ได้4คู่1ก็บวก5ลบ1บวก3เซต8บวก1บวก4ไม่ได้ก็บวก5ลบ1บวกอีก3เซต8ครั้งที่3บวก1บวกอีก4ไม่ได้4คู่กับ1บวก5ลบ1บวกอีก3เซต8ใส่คำตอบเลยนะครับ ตั้งแต่ข้อที่4ขึ้นไปนะครับผมจะไม่พูดคู่แล้วนะครับจะทำตัวเต็มเลยก็คือบวก4ไม่ได้บวก5ลบ1ไปเลยนะครับ มาเริ่มครับบวก1บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวก4เซต9ครั้งที่2บวก1บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก4เซต9ครั้งที่3บวก1บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก4เซต9 ข้อที่5นะครับบวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวก1เซต7ครั้งที่2บวก2บวกอีก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต7ครั้งที่3บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต7ข้อที่6ครับ บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก2เซต8ครั้งที่2บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก2เซต8ครั้งที่3บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก2เซต8นะครับ ข้อที่7บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวก3เซต9ครั้งที่2บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก3เซต9ครั้งที่3บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก3เซต9ข้อที่8ครับบวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต7ครั้งที่2บวก2บวก1ไม่ได้บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต7ครั้งที่3บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต7ข้อ9นะครับ บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก2เซต9บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก2เซต9บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก2เซต9ข้อที่10ครับบวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต8บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต8ครั้งที่3บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต8โอเคนะครับก็ในหน้าที่25ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันหน้าที่26เลยนะครับ ในหน้าที่ 26 นะครับ เหมือนเดิมการบวก4นะครับ ข้อ 1 นะครับ บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1ลบ6เซต1ครั้งที่2บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1ลบ6เซต1ครั้งที่3บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1ลบ6เซต1ข้อที่2บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวก2เซต8ครั้งที่2บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก2เซต8ครั้งที่3บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก2เซต8ข้อ3บวก9ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต8ครั้งที่2บวก9ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต8ครั้งที่3บวก9ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต8ต่อไปนะครับข้อที่4บวก8ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต7ครั้งที่2บวก8ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต7ครั้งที่3บวก8ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต7ข้อ5นะครับบวก1บวก3ลบ4บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต8ครั้งที่2บวก1บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต8ครั้งที่3บวก1บวก3บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต8ข้อ6นะครับบวก4บวกอีก4ไม่ได้บวก5ลบ1ลบ7เซต1บวก4บวกอีก4ไม่ได้บวก5ลบ1ลบ7เซต1ครั้งที่3บวก4บวกอีก4ไม่ได้บวก5ลบ1ลบ7เซต1ข้อที่7นะครับบวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวก3เซต9ครั้งที่2บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวก3เซต9ครั้งที่3บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวก3เซต9 ข้อที่ 8 นะครับ บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต7ครั้งที่2บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต7ครั้งที่3บวก2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวกอีก1เซต7ข้อ9นะครับบวก7ลบ6บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต5บวก7ลบ6บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต5ครั้งที่3บวก7ลบ6บวก1บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต5แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่10จะบอกว่าบวก6ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต5ครั้งที่2บวก6ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต5ครั้งที่3บวก6ลบ5บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เซต5โอเคก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในหน้าที่26ในการบวก5นะครับ ก็จบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเด็กๆก็ต้องท่องตรงนี้นะครับเหมือนที่ผมย้ำดูคลิปเลยนะครับก็คือบวก1ไม่ได้บวก5ลบ4บวก2ไม่ได้บวก5ลบ3บวก3ไม่ได้บวก5ลบ2แล้วก็บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1เด็กต้องตอบได้อย่างแม่นยำนะครับเวลาที่ถามเช่นผมถามว่าบวก2ไม่ได้เด็กก็ต้องตอบว่าบวก5ลบ3บวก1ไม่ได้บวก4บวก5ลบ4บวก4ไม่ได้ก็บวก5ลบ1นะครับ ให้คุณครูถามด้านหน้านะครับว่าบวกอะไรไม่ได้และให้เด็กตอบด้านหลังนะครับก็คือ วิธีทำ นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ